จันทร์ที่วันที่ 10 มีนาคม 2025 ไม่มีอะไรหยุดยั้งได้กองกำลังทหาร 300,000 นายถูกส่งไปในขณะที่การนับถอยหลัง EBS เริ่มต้นขึ้น เปิดเผยการเปิดเผยครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ มนุษยชาติ บทสุดท้ายมาถึงแล้ว ระบบกระจายเสียงฉุกเฉิน EBS พร้อมที่จะจุดชนวนระเบิดความจริงครั้งใหญ่ ที่จะทำลายการควบคุมของ Deep State ที่มีต่อมนุษยชาติ การโจมตีทั่วโลกกำลังเกิดขึ้นทรัมป์และกองทัพดำเนินการขั้นตอนสุดท้าย ภายใต้การนำของโดนัลด์ เจ ทรัมป์และกองกำลังผสมทางทหารทั่วโลก กองกำลัง 300,000 นายกำลังดำเนินการปฏิบัติการที่เด็ดขาดที่สุดในประวัติศาสตร์ เดือนมีนาคม 2025 ถือเป็นช่วงเวลาที่ Deep State กลัวที่สุดไม่มีทางออกเหลืออีกแล้ว วอทุกการเคลื่อนไหวได้รับการตอบโต้ Deep State ได้พยายามใช้ธงปลอมการล่มสลายทางการเงิน และโรคระบาดใหม่ เพื่อหยุดยั้งสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้น แต่แผนทั้งหมดถูกสกัดกั้นการเปิดใช้งาน EBS ไม่ใช่ความเป็นไปได้อีกต่อไป มันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ฐานที่มั่นของ Deep State ถูกบุกโจมตีทั่วโลก ปฏิบัติการทั่วโลกของกองทหารกำลังเปิดเผยความลับอันดำมืดที่สุดของ Deep State ยูเครน สนามรบที่แท้จริง กองกำลังพันธมิตรได้เปิดเผยห้องทดลองอาวุธชีวภาพใต้ดินที่ออกแบบมาเพื่อการสังหารหมู่ ฐานทัพใต้ดินของสหรัฐถูกกำจัดตั้งแต่สนามบินเดนเวอร์ไปจนถึงดูซอนิวเม็กซิโก เครือข่ายการค้ามนุษย์ และห้องทดลองของ Deep State ถูกกำจัดแล้วโลกที่ซ่อนอยู่ของวาติกัน อุโมงค์โบราณใต้นครวาติกัน เผยให้เห็นการทารุณกรรมทางพิธีกรรมและการทุจริตทางการเงินมาหลายศตวรรษ สตาร์ลิงก์ ฝันร้ายที่เลวร้ายที่สุดของ Deep State AI ขอ งอ สตาร์ลิงก์ชื่อโพรมีธีอุสของเอลอน มัสก์ได้รับการควบคุมการสื่อสารทั่วโลกอย่างเต็มรูปแบบ ทรัพย์สินของ Deep State ที่พยายามโจมตีทางไซเบอร์ และโจมตีตอบโต้ ถูกสกัดกั้นและกำจัดแล้ว EBS จะเปิดเผย หุ่นยนต์ปลอม หลักฐานที่พิสูจน์ว่าผู้นำโลกเป็นหุ่นเชิดที่ควบคุมโดย I โครงการอวกาศลับการโจมตีทางทหารบนฐานดีปสเตทบนดวงจันทร์และดาวอังคารได้ยึดยานอวกาศที่ซ่อนอยู่ หลักฐานการจัดการสภาพอากาศ อุปกรณ์ที่ใช้ในการควบคุมพายุเฮอริเคน แผ่นดินไหว และภัยแล้งถูกยึดการจับกุมบุคคลที่มีชื่อเสียงกำลังดำเนินการ ราชวงศ์โรธไชลด์และร็อกเกเฟลเลอร์ อาณาจักรการเงินระดับโลกของพวกเขาถูกทำลายล้างบุคคลที่มีชื่อเสียงในฮอลลีวูด บุคคลที่มีชื่อเสียงหายตัวไปจากสายตาประชาชน ผู้บริหารสื่อ CEO ถูกจับกุมในข้อหาประสานงานการโฆษณาชวนเชื่อของ Deep State GESARA เริ่มต้นความมั่งคั่งของประชาชนได้รับการฟื้นคืนการยกหนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เงินกู้ยืมเพื่อการศึกษาจำนองและยอดคงเหลือในบัตรเครดิตกำลังหายไป ความมั่งคั่งของ Deep State ที่ยืมมากำลังถูกส่งกลับประเทศเพื่อระดมทุนสำหรับโครงการรอเกสาราธนาคารกลางสหรัฐกำลังจะล่มสลายระบบการเงินควอนตัม QFS เข้ามาควบคุมการนับถอยหลังครั้งสุดท้าย พายุใกล้เข้ามาแล้ว ไฟฟ้าดับครั้งสุดท้ายและอินเทอร์เน็ตดับจะเริ่มต้นในไม่ช้านี้ เนื่องจากมาตรการรักษาความปลอดภัยสุดท้ายได้ถูกนำไปใช้ เมื่อ EBS เปิดใช้งานโลกจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป Deep State กำลังลดลงมนุษยชาติกำลังเพิ่มขึ้นเตรียมตัวสำหรับช่วงเวลาที่จะกำหนดประวัติศาสตร์ใหม่รีเซ็ตครั้งสุดท้าย ระบบมีการแบนความมืดมนทั้งหมด ตลาดในซากปรักหักพัง ธนาคารออกจากสภาพคล่องไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีธุรกรรม ไม่มีทางหนีภาพลวงตาแตก มือที่ซ่อนอยู่ในการควบคุมระบบได้รับการเปิดเผย อาณาจักรการเงินที่เสียหายได้ทรุดตัวลง ไม่หันหลังกลับ EBS จะประกาศการเปลี่ยนแปลงมวลชนจะตื่นขึ้นมา ความจริงจะไม่ถูกเซ็นเซอร์อีกต่อไป ยุคของการจัดการสิ้นสุดลงระบบใหม่อยู่ที่นี่ผลตอบแทนมาตรฐานทองคำ XRP เปิดใช้งานเป็นศูนย์กลางสภาพคล่องทั่วโลก เงินที่ได้รับการสนับสนุนจากทองคำและเงิน ระบบการเงินควอนตัมควบคุม การทำธุรกรรมกลายเป็นทันทีผ่านพ้นไม่ได้ และไม่สามารถทำลายได้ยุคใหม่ของความเจริญรุ่งเรืองเริ่มต้นขึ้นผู้ที่เตรียมจะเจริญเติบโต อนาคตเป็นของอธิปไตย ยอการแจ้งเตือนของ EBS ทรัมป์ไล่เจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมของดีฟสเตทออก อดัมโคเฮน กองทัพเริ่มจับกุมจำนวนมาก เปิดโปงขบวนการค้ามนุษย์ตื่นตระหนกในระบบอดัม โคเฮนไม่ใช่แค่ข้าราชการกระทรวงยุติธรรมเท่านะนอแต่เขายังเป็นผู้เล่นหลักในอาณาจักรอาชญากรของดีฟสเตทอีกด้วย เป็นเวลาหลายทศวรรษที่เขาปกป้องเครือข่ายการค้ามนุษย์ ปิดบังหลักฐาน และฝังการสอบสวนที่อาจเปิดโปงกลุ่มคนระดับสูง บทบาทของเขาคืออะไร ปกป้องการค้าเด็กระหว่างประเทศ ปกป้องการดำเนินการของกลุ่มค้ายาที่ดำเนินการโดยดีฟสเตทและรับรองว่าคดีที่น่าตกตะลึงที่สุดจะไม่ถูกเปิดเผยโคเฮนเป็นศูนย์กลางของโปรเจกต์ชีลด์ซึ่งเป็นโครงการลับของกระทรวงยุติธรรมที่ปกปิดการเฝ้าติดตามที่ผิดกฎหมายไว้ว่าเป็นการสืบสวนคดีอาชญากรรม หน่วยงานของเขาสอดส่องผู้สนับสนุนทรัมป์ ทัณฑฆาตนักข่าวและนักการเมืองที่เห็นต่าง ขณะเดียวกันก็ปล่อยให้ผู้ล่าที่เป็นชนชั้นนำเดินเตร่ไปมาได้อย่างอิสระ เขาเป็นผู้เฝ้าประตูความลับเพื่อให้แน่ใจว่าการทุจริตของกระทรวงยุติธรรมจะไม่ถูกแตะต้อง แต่หน่วยข่าวกรองทางการทหารของทรัมป์รู้เรื่องนี้มานานแล้ว วอนั่นคือเหตุผลที่โคเฮนเป็นเป้าหมายแรก การปลดเขาออกจากตำแหน่งไม่ได้เกี่ยวกับความยุติธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการประกาศสงครามด้วย นี่คือจุดเริ่มต้นของการกวาดล้าง ใครเป็นผู้สั่งปลดโคเฮนเอมิลโบไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่นักการเมือง เป็นเพียงผู้ดำเนินการในช่วงสงคราม เขาทำหน้าที่เป็นผู้บังคับบัญชาที่ทรัมป์ฝังตัวอยู่ในกระทรวงยุติธรรม เขากำลังปฏิบัติภารกิจโดยตรงจากศาลทหาร คำสั่งของเขาคืออะไรกำจัดเจ้าหน้าที่ดีฟสเตทที่เหลืออยู่ยึดหลักฐานลับสำหรับการพิจารณาคดีทางทหาร เตรียมกระทรวงยุติธรรมให้พร้อมสำหรับการปรับโครงสร้างใหม่ ทั้งหมดภายใต้กฎหมายฟื้นฟูรัฐธรรมนูญ เมื่อทรัมป์เปิดไฟเขียว โบก็ลงมือทันที NSA มีทุกอย่าง ทุกไฟล์ทุกอาชญากรรม เป็นเวลา 5 ปีที่ NSA ภายใต้การกำกับดูแลของกองกำลังอวกาศเฝ้าติดตามการสื่อสารของกระทรวงยุติธรรมทุกครั้ง พวกเขามีภาพการเฝ้าระวังของการค้ามนุษย์ บันทึกการธนาคารที่เชื่อมโยงเจ้าหน้าที่กระทรวงยุติธรรมกับเงินของกลุ่มค้ายาในต่างประเทศ บันทึกภายในที่พิสูจน์การสมคบคิดกับเครือข่ายแบล็กเมล์ต่างประเทศนี่ไม่ใช่การคาดเดา มันอยู่ในมือของทหารทั้งหมด เตรียมที่จะเปิดเผยข้อมูลทั้งหมด ทำไมตอนนี้ ทำไมเป็นโคเฮน ทำไมเป็นช่วงเวลานี้ เพราะระบบกระจายเสียงฉุกเฉินกำลังจะมาถึง คุณได้เห็นการทดสอบแล้ว คุณสังเกตเห็นการเคลื่อนไหวทางทหารที่เงียบงัน นี่ไม่ใช่การฝึกซ้อมก่อนที่จะเปิดใช้งาน EBS เครือข่ายที่ทำลายล้างกระทรวงยุติธรรมจะต้องถูกรื้อถอน โคเฮนยังคงส่งข้อมูลรั่วไหลจากดีปสเตทให้กับเจ้าหน้าที่ MSM เขาต้องถูกทำให้เป็นกลางก่อนที่ขั้นตอนที่สองของปฏิบัติการ Take Back America จะดำเนินต่อไปได้ EBS จะเปิดเผยอะไรเอกสารของเอปสเตนฉบับสมบูรณ์กระทรวงยุติธรรมลับที่คุ้มครองผู้ค้ามนุษย์ เด็กท่อส่งยาเสพติดที่ได้รับการสนับสนุนจาก CIA ชื่อหลักฐานและคำสารภาพกวนตานาโมกำลังดำเนินการกับผู้ทรยศอยู่แล้ว การไล่ออกโคเฮนเป็นที่เปิดเผย แต่คนอื่นๆ ถูกควบคุมตัวโดยทหารและศาลที่ปิดตายกำลังดำเนินการอยู่ ชะตากรรมของพวกเขาถูกปิดตายแล้ว ชื่อของพวกเขาจะเปิดเผยในไม่ช้าพายุมาถึงแล้ว ไม่มีทางกลับโคเฮนเป็นเพียงโดมิโนตัวแรก ถัดมาคือผู้พิพากษาที่ทุจริตอัยการที่ปกป้องชนชั้นสูงนักโฆษณาชวนเชื่อในสื่อเซ็นเซอร์ บริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ นี่ไม่ใช่การเมือง นี่ไม่ใช่การปฏิรูป นี่คือการล้มล้างการรุกรานตอบโต้ทางการทหารทรัมป์ไล่โคเฮนออก ทรัมป์กำลังเป็นผู้นำสงครามศัตรูกำลังล้มลงอย่างรวดเร็ว เตรียมตัวให้พร้อม น้ำท่วมครั้งสุดท้ายกำลังมา